ก็แน่นอนที่เห็นในหน้าจอนี่ไม่ใช่ลำโพงนะพี่เตอร์ เป็นไมโครโฟนไร้สายแบบคู่จาก JBL
หามาให้แล้วนะสำหรับท่านใดที่สอบถามมา
ใช่
นะฮะเพราะว่า JBL นี่รุ่นลำโพงต่างๆเขาออกมาเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ
แล้วมันไม่มีไมค์
มันมีไมโครโฟนใช่ครับ
ไม่มีไมโครโฟนอ่ะอย่างเช่นนะปาร์ตี้ร้อย
อ่า อ่า
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ
สามหนึ่งศูนย์
on the เออ
สามร้อย
สามร้อย
แล้วก็เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ใช่
ปาร์ตี้พัน
ใช่ แต่แต่ตัวที่มีไมค์ก็จะเป็นตัว
ไม่มีไมค์เลยมีรุ่นเดียวนะ
on on the go นะครับ
On the go นะฮะ
ทีนี้เนี่ยหลายท่านที่ซื้อเอ่อตระกูลปาร์ตี้ไปแล้วเนี่ยที่รุ่นที่ไม่มีไมค์เนี่ย
ครับ
ก็ถามมาว่ามีไมโครโฟนไหม JBL เหมือนได้ยิน
อ่า
ก็เลยออกมาเลยฮะ ตัวนี้เป็น
ครับผม
JBL Wireless Microphone
ครับผม
นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย นอกจากใช้งานกับตระกูล JBL Party แล้ว ก็สามารถใช้งานกับลำโพงยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นได้เหมือนกัน
ใช้ได้กับทุกรุ่นเลย
ครับ
ที่มีช่องเสียบไมโครโฟนแบบประมาณช่องเสียบ หกจุดห้า มิลนะไม่ว่าจะเสียบกับไมโครโฟนที่มีช่องเสียบไมค์หรือเสียบกับช่องมิกเซอร์ของชุดเครื่องเสียงพี่ช้าง
ใช่ ครับ
เครื่องเสียงกลางแจ้งอะไรใช้ได้เลย
อ่า นะครับ
อ่ะเราก็ระยะของไมโครโฟนนี่เป็นแบบคลื่น ยู เอช เอฟ นะฮะก็ความเรียกว่าระยะห่างได้ประมาณ
ครับ
สิบ เมตรนะ
อ่า นะครับ
นะครับซึ่งตัวนี้เขาก็มาดูกันดีกว่านะ
ครับผม
อ่ะตัวนี้นี่เลยฮะ
นะฮะ
มาพร้อมด้วยไมโครโฟนแบบแพ็คคู่เลยนะ
อ่า
มาเป็นคู่แล้วก็มีตัวรับ receiver ตัวนี้
ครับ
หนึ่งตัวซึ่ง receiver ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวเป็นแบบชาร์จนะ
อ่า
นะครับชาร์จก็ใช้ได้ประมาณหกชั่วโมง
ครับ
นะครับส่วนตัวไมโครโฟนนี้ต้องใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อนนะแต่ก็มีแถมไปนะมีแถมไปบางท่านต้องไปหาซื้อถ่านเพราะว่าเขาแพ็คมาอย่างดีเลย
ครับ อ่า
หาไม่เห็น
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเรามา unbox ให้ดูกัน
ครับผม
นี่เลยหน้าตา packing
อุปกรณ์ที่เห็นก็มีอยู่สองสองอย่างเลย
ครับผมก็จะมีอุปกรณ์ที่มาก็มีไมค์สองตัวตัวรับตัวหนึ่งแล้วก็สายชาร์จสำหรับชาร์จตัวนี้นั่นเอง
หนึ่ง ครับ อ่า ครับ
อ่าแล้วก็แบตถ่าน เอ สี่ก้อนนะ
ครับ
นะหน้าตานี่ของแท้ต้องอย่างนี้พี่ช้าง
ใช่ นะฮะ
รับประกันเพิ่มอีกสามเดือนนะ
ครับผม นะฮะ
นะครับนี่เลยนะ
อ่า เดี๋ยวมาลองแกะกันเลยว่าในกล่องมีอะไรมาให้บ้างนะนะครับ
นี่ นะฮะนี่เลย นะครับอ่ะตัวนี้เป็นเซต demo ที่ผมลอง test ดูแล้วแหละ
ครับ
เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันว่าถ้าท่านซื้อไปนะสำรวจดีๆนะว่าอุปกรณ์ให้มาเนี่ย
อ่า
มีอะไรบ้างในกล่องในกล่องชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะฮะ
อ่า นะฮะ
อ่ะแป๊บหนึ่งนะกลัวร่วงฮะนี่เลย
นี่ไมโครโฟน
ไมโครโฟนสองตัวนะ
ฮะ
ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเอาออกมาทีละตัวแล้วกันนี่ขออนุญาตวางนะฮะหนึ่งตัวอ่ะสองตัว
ครับผม
นะครับอ่ะวางก่อนนะเดี๋ยวให้ดูชัดๆแล้วก็จะมีตัวนี้คู่มือนะครับนี่คู่มือ
ครับ
คู่มืออยู่ในนี้นะฮะส่วนตัวนี้นะครับอยู่ในซองด้านล่างตัวนี้นะฮะวางไว้ก่อน แป๊บหนึ่งนะ receiver
นี่ครับนี่ฮะ
นี่เลยหน้าตา receiver ก็มีแค่นี้นะก็เสียบเป็นแจ็คกับอยู่กับตัวเลย
ครับ
นะครับแล้วก็
มีคนถามว่าเสียบกับชุด mix ได้ไหม
ได้เลย
ได้เลยนะครับนะฮะ
อ่าแล้วก็ตัวนี้ช่องชาร์จเป็นเป็นแบบ Type C นะมีสายแถมให้ในกล่องนะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้วิธีใช้งานก็มีปุ่มเดียวนะกดค้างไว้
อ่ามีแบตในตัวนะตัวนี้
อ่ะ
นะครับ
นี่เลยก็คือตัวนี้นะครับถ้าแบตมันจะหมดมันจะกระพริบแดงนะ
อ่า
ตอนชาร์จจะกระพริบแดงนะพี่ช้าง
ครับ
อ่ะตัวนี้นะอันนี้มันมีพลาสติกกันรอยอยู่นะครับเวลามันชาร์จเต็มก็จะเป็นสีขาวสว่างนี้แหละ
ฮะ อ่า
ถ้าแบตจะหมดจะกระพริบสีแดงแค่นั้นเอง
ครับผม
นะฮะแล้วระหว่างชาร์จอยู่ก็จะพริบสีขาวถ้าชาร์จเต็มก็สีขาวสว่าง
อ่า
นะครับก็ใช้ไปชาร์จประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เต็มละอ่ะตัวนี้ผ่านไปแล้วก็ตรงกล่องมันนิดนึงมันมีอีกชั้นหนึ่งนะ
ครับผม
นี่อีกชั้นหนึ่ง
แกะกล่องไปกรุณา
ดูดีๆ
ดูดีๆเพราะหลายท่านบางทีไม่เห็นอย่างงู้นอย่างนี้จริงๆแล้ว
เขาให้ครบแล้ว
อ่ะให้ครบแล้วแต่ว่าไม่ได้แกะให้ในกล่อง
อันนี้สายชาร์จ Type C นะอยู่ในกล่องนี้
ครับผม
แล้วก็ถ่านสี่ก้อนนะส่วนสองก้อนผมใส่
อ่า
test test กับไมโครโฟนผมละอ่ะให้ดูตัวไมค์นิดนึงนี่เลยสวยๆแบบนี้ของ JBL เลยนะ
ครับ
นี่เลยตัวนี้ก็หมุนตัวนี้ผมใส่ถ่านไว้ละ
อ่าสองก้อนนะครับ
สองก้อนนะครับนี่
อืม
เขาแถมถ่านอย่างนี้แล้วเป็นถ่านอัลคาไลน์ด้วยอ่ะ
นะครับนะ
นี่เลยนะครับ
แค่นี้เองก็ใช้งานได้แล้วนะฮะทีนี้แน่นอนหลายๆท่านคงอยากรู้ว่าสัญญาณมันชัดเจนอะไรยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยว
แล้วก็ตัวตัวไมโครโฟนหัวไมโครโฟนเนี่ยเขาตอบสนองความถี่ที่ หกสิบห้า เฮิรตซ์ถึง สิบสอง กิโลเฮิรตซ์
ครับ
ก็เหลือเฟือเพียงพอสำหรับย่านเสียงของมนุษย์นะ
ฮะ
<laughs> นะครับเสียงเพราะเสียงดีนะฮะก็กดแช่ไว้เปิดนี่ก็ลิงก์กันได้เลยมัน auto เป็น plug and play นะพี่ช้างก็คือเขาจะเชื่อมต่อกันเองอัตโนมัติเลย
ฮะ
นะฮะทีนี้เรามาลอง test ใช้งานจริงๆนะว่าจะเป็นแบบไหนสักครู่นะขอเคลียร์พื้นที่ก่อนอ่ะวันนี้เรามีเซตที่จะมา test กันวันนี้นะพี่ช้างนี่เลย
นี่ครับวันนี้เราจะ test กับตัว JBL Party Box ร้อย
ปาร์ตี้ร้อยใช่
นะครับ Party ร้อยนะครับนะฮะ
อ่ะ
มาดูซิว่าเสียงที่ออกจากไมค์มันจะเป็นยังไงมี Echo อะไรให้ไหมตัวนี้
อ่ะ ตัวนี้คือตัวปาร์ตี้ร้อยเนี่ยเขามี Echo ในตัวนะก็คือกดปุ่มน่าจะเป็นบวกกับลบค้างไว้มีสามระดับสาม step
ครับที่ตัวไมค์มีปรับอะไรไหมพี่เตอร์
นะครับ ไม่มีปรับครับ
ไม่มีนะ
ใช่ไม่มีปรับอะไรเลย
ก็คือปรับที่ตัวลำโพงอย่างเดียวเลย
ใช่ถ้าตัวไหนที่ไม่มี Echo ก็ออกอย่างนั้นเลยก็ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลย
อ่า ใช่นะครับนะฮะอ่ะ
นะครับอ่ะ ทีนี้วิธีต่อใช้งานอ่ะขออนุญาตนะขออนุญาตอุ๊บโอ้หนักพอสมควรซึ่งด้านหลังของตัวปาร์ตี้ร้อยอาจจะไม่เห็นนะก็ดูรีวิวของรุ่นอื่นๆกันเหมือนกันนะครับเขาก็จะมีช่องเสียบไมโครโฟนนะไมค์แล้วก็ช่องกีตาร์เขาก็จะมีตัวปรับระดับความดังให้
ครับ ครับ
ตัวนี้เราก็ง่ายมากเลยนะอ่ะผมก็เสียบเลยง่ายๆเลยนะครับนี่เลยช่องไมโครโฟนนะ
นี่
เสียบไปแล้วก็เปิด อ่ะลองมา
แค่นี้เอง
test test test
เออนี่ไง
หนึ่งสองสามสี่ตัวนี้สามารถปรับความดังที่ตัวลำโพงเลยนะ
ครับ
test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
หกเจ็ดเป็นไงฮะเสียง
อ่า อ่า ชัดเจน
เท่เลยอ่ะ
อ่านะฮะ
จากเสียงพีเตอร์แห้งๆมีแบบมีน้ำมีนวลขึ้น
มีน้ำมีนวลขึ้นมาเลยนะ
อ่ะนี่ก็สนุกได้แล้ว
อืมนะ
นะถ้าใส่ถ่านอีกตัวหนึ่งก็ร้องคู่ได้เลย
ครับ
อย่างตัว On the go พี่ช้างกลายเป็นไมค์สี่ตัวเลยนะถ้า On the go
เออ
เพราะเขามีในตัวสองแล้วก็เสียบตัวนี้เข้ากับช่อง On the go เขาเสียบไมค์เพิ่มได้ไง
ครับ
นี่เลยอ่ะ
อ่ะลอง test อ่าโอเคเราไม่ได้ใส่ถ่านอีกตัวหนึ่ง
อ่ะนะครับก็บอกเลยว่ามันสะดวกสบายนะใช้แบบ plug and play เลยเมื่อสักครู่คือเสียบเข้าไปก็เปิดสวิตช์แล้วก็เปิดไมค์ลิงก์กันเลย
คือ ครับนะไม่ต้องไม่ต้องใช้สายให้วุ่นวายด้วย
นะ ใช่ครับนี่เลยนี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะฮะเวลาเราเสียบก็แล้วทีนี้ถ้าอยากใช้ต่อเนื่อง
นะฮะ ครับ
สายไทซีที่ให้ไปนะเสียบชาร์จแล้วก็เสียบ
เสียบ ชะ
power bank จากตัวนี้
ใช่
ก็เกินหกชั่วโมงแน่นอนเพราะว่าถ่านตัวนี้หมดปุ๊บเปลี่ยนได้เลยไง
ถูกต้อง ใช่
ก็มีซื้อถ่านสำรองไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ตัวตัว receiver กรอบไมค์ก็ใช้
เสียบนี่เลย
สายชาร์จจากตัวแบตเตอรี่ลำโพงได้เลย
ลำโพง แล้วก็มาชาร์จเขานี่
ครับ
ก็ทั้งวันได้เลยนะ
ใช่นะ
เอาโหบอกเลยว่าคุ้มค่า
ก็ นะ
นะนะฮะ
สำหรับตัว JBL Wireless Microphone ตัวนี้นะนะครับ
เอาวางโชว์หน่อยนะฮะเราโชว์ไมค์แล้วก็โชว์ด้านหลังลำโพงก็พอแล้ว
อ่า นะฮะซึ่งแน่นอนใครที่อยากได้ไมค์นะ
ครับ
ก็สามารถสั่งซื้อที่เราได้เลยนะครับ
ใช่ฮะของแท้แน่นอน
ราคาราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทของแท้
รับประกันสิบห้าเดือน
สิบห้า เดือนแต่ต้องลงทะเบียนนะ
ลงทะเบียนนะตามนี้เลยนะครับ
ครับปกติเนี่ยก็รับประกัน สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปี
ครับผม
ถ้าต้องการประกันเพิ่มก็ไปสแกน คิว อาร์ Code นะครับลงทะเบียนที่เว็บมหาจักรใช่ไหม
ใช่ฮะ
นะครับก็ตอนนี้เป็นของ JBL แท้ๆเลยนะครับ
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วก็สำหรับท่านที่มีลำโพงอยู่แล้วจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องเป็นลำโพงตระกูล JBL Party นะเพราะว่าของเขาเนี่ยมันเป็นตัว
Universal
ใช่ตัว
เสียบได้หมดที่เป็นแบบช่องเสียบไมค์
ตัวแจ็คมันเป็นแจ็คแบบ หกจุดห้า มิลไง
อ่าใช่ Universal เลย
อ่า ใช่ครับจะใช้กับมิกก็ได้จะใช้กับลำโพงอะไรก็ได้
นะ ใช่ครับ
นะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับตัว JBL Wireless Microphone ได้เลยนะครับ
ใช่ครับเมื่อสักครู่ผมก็ลองกับของ เอ เจ นะ
ครับ
ที่ทางร้านก็จำหน่ายอยู่
ฮะ
ก็เสียงเพราะเหมือนกันเลย
ใช่ก็และที่สำคัญใช้งานง่าย
นะฮะ ฮะ
ไม่ไม่ได้ยุ่งยากเลยเปิด
ใช่ครับ
แบตเตอรี่มีเปิด power connect เสียบเข้าไปที่ตัว input ที่เป็น input microphone แบบ หกจุดห้า มิล
อ่ะ
นะครับ
ผมมีอีกตัวหนึ่งพี่ช้างลองลองลองเทสดูเนาะ
อะไร
เรามีเจ็ดหนึ่งศูนย์ตัวหนึ่ง
อ่า
อ่าอ่ะสดๆเลยอ่ะผมขออนุญาตยกมานะ
ฮะ นะฮะอ่ะนี่นี่เจ็ดหนึ่งศูนย์เดี๋ยวผม
อ่ะ เจ็ดหนึ่งศูนย์
นี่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 เลยเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ
อ่ะ อ่ะ
JBL เจ็ดหนึ่งศูนย์ตัวนี้นะครับ
อ่าขออนุญาตนะเพราะตัวนี้มันไม่มีแบตนะฮะ
ฮะนี่ครับ
อ่ะ ว่าเสียงผมจะหล่อไหม
อ่านะฮะ นี่ครับ
ซึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ ข้อดีของเขาคือ เขามีตัวปรับ Echo อยู่ข้างบนนะพี่ช้าง
อ่า นะครับ
เราก็นี่เลยช่องเสียบไมโครโฟนนะฮะเขาก็จะมีช่องเสียบไมค์นะนี่เจ็ดหนึ่งศูนย์นะ ก็เสียบไปเลย นี่เลย อ่ะ test หนึ่งสองสาม test test
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าสวัสดีครับพี่ช้างช้างช้าง
เออนะฮะ
เป็นไงฮะ
โอ้โห ผมชอบคือสัญญาณมันชัดเจนดีมากเลยนะ
ง่ายมาก
ตัวไมค์เนี่ย
ใช่ใช่ฮะอันนี้ผมปรับ
นะไม่มีไม่มีหอนไม่มีสะดุดเลยนะ
อ่ะ
นะฮะ
แค่นี้ ก็เท่แล้วนี่ปรับความดังได้นะตรงนี้
อ่า
นะฮะแต่ถ้าเล่นกับแอปนะเขาก็ปรับที่แอปได้เลย
นี่คือ ใช่ เพราะตัวนี้นี่คือตัว JBL Party Box เจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้
เจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ที่ร้านก็มีนะจำหน่ายเหมือนกัน
นะครับ ครับผมนะฮะ
นะฮะ
ก็นี่ก็เป็น ไมโครโฟนตัวล่าสุดนะที่เป็นแบบไวเลสนะครับนะเอามาเชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธพกพาซึ่งง่ายในการใช้งานแล้วก็พกพาได้สะดวกสบายเลยนะครับ
ครับผม นะฮะ อ่ะ ผมรู้สึกว่า
นะฮะ
เวลาเราผมพูดไฟมันจะกระพริบตามเสียงพูดด้วยนะ
นี่
อ่ะ เท่เลยเป็นไงครับพี่ช้าง
อ่านี่ฮะ
สวัสดีครับพี่ช้างอ่า
แล้วรุ่นอื่นของ
นะ
JBL มันกระพริบตามคำพูดไหมน่าจะน่าจะเหมือนกันนะ
อ่ะนะฮะ สวัสดีครับ
อ่านี่
โอ้โหเพิ่งสังเกตนะเราก็เพิ่งได้ลอง
นะ ใช่นะครับนี่ฮะก็ไฟก็วิ่งตาม
นะฮะ
เสียง
เสียงเสียงเสียงร้องเลยนะ
ใช่นะครับ
ก็เพิ่มอรรถรสในการเรียกว่าปาร์ตี้
ครับผม
นะฮะก็
นะฮะ ก็
ชอบใจเลย
ถูกต้องคือสำหรับใครที่รอคอยไมโครโฟนไร้สายไวเลสนะของเจบี
ครับผม
แอล มาแล้วนะ
อ่ะ
ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับที่ appaccthai ของเรา
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรับประกัน
ครับผม
หนึ่ง ปี แล้วก็ลงทะเบียนรับประกันเพิ่มอีก สาม เดือนเป็น สิบห้า เดือนนะ ตามนี้เลยนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยซื้อของจาก appaccthai
ครับผมนะฮะก็
นะครับ นี่เลย
สนใจก็ทักเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางเอ่อ Facebook หรือว่าไลน์แอดร้านหรือจะโทร มาสอบถามก็ได้หรือจะเข้ามาที่ร้านเราก็ได้
ครับผม
นะมาทดลองสินค้าได้เลยนะครับ
อ่ะใช่ยินดีเลยยินดีเลย
นะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับซื้อของออนไลน์นะก็
เออโห
ตอนนี้ สินค้าของ ปลอมเยอะพอสมควรแล้วก็ของไม่ตรงปกก็เยอะ
แล้วก็ แต่ส่วนมากจะเจอแบบไม่ตรงปกพี่ช้าง
เออนะฮะ
คือรูปที่โฆษณารูปรูปจริงนะแต่ราคาน่าสนใจมากเลย
ใช่
ของเป็นหมื่นขายแค่หลักพัน
ใช่ก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะฮะ
นะฮะ ใช่ครับระวังดีๆเลย
คือจะจะ เอฟ จะอะไรก็ดูนิดนึงนะดูเครดิตร้านหน่อยนะครับอย่าเห็นแต่ของถูกอย่างเดียวเพราะว่า
ครับผม
คือตอนซื้อรู้สึกเอ่อเหมือนกับว่าเราได้ของถูกแต่พอได้ ตัวจริงแล้วกลายเป็นเราเสียเสียรู้
อ่ะ
นะนะครับ
วิธีสังเกตง่ายๆนะพี่ช้าง
ครับ
ถ้ามีคอมเมนต์เยอะๆนะ
ฮะ
แล้วมีแต่คอมเมนต์เจ้าของร้านน่ะนั่นแหละฮะ
เออเออ
โดนแกงแน่นอน
ใช่
คือคอมเมนต์อื่นเขาบล็อกหมดไงเราไม่เห็น
ใช่
มีแต่คอมเมนต์เจ้าของร้าน
มีแต่เจ้าของมีแต่คอมเมนต์ดีๆอ่ะ
ดีๆอ่าพร้อมส่งส่งเร็วอะไรเงี้ยแต่ไม่มีคนอื่นมาตอบเลย
เออ เออ นั่นแหละ ใช่นะครับก็
<laughs> อ่า
ก็ก็ฝากไว้ด้วยด้วยความเป็นห่วงนะ
ครับผม
นะครับผมสำหรับผมกับพีเตอร์วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวตัว JBL
Wireless Microphone
เออโอติดอยู่ในปากนะครับ
นะฮะก็เสียงไม่ดีนะไม่งั้นร้องโชว์สักเพลงละ
อ่านะฮะ
นะฮะ
โอเค วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ